Everything you are, everything you've done.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และในคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิวหนังแอคชั่นสายลับที่ยาวนานเกือบ 30 ปีเลยนะ และนี่ก็คือภารกิจสุดท้ายของอีธานฮันนะครับ กับ Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ โดยภาคนี้ครับก็จะมีเนื้อหาต่อจากภาคที่แล้วนะครับ ที่เป็นภาค 7 เนี่ย Dead Reckoning Part 1 นะครับ ซึ่งเขาเป็นการถ่ายทำยาวต่อเนื่องนะแล้วก็แบ่งมาเป็น 2 part นะครับ แต่เดิมทีเนี่ยเขาจะต้องใช้ชื่อว่า Dead Reckoning Part 2 นะครับ แต่เขาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น The Final Reckoning แทนให้สมกับการปิดตำนานเลยทีเดียวสำหรับตัวเนื้อเรื่องนะครับ ภาคนี้เขาจะเล่าถึงอีธานฮันที่จะต้องแข่งกับเวลาอีกครั้งเพื่อหยุด The Entity AI อัจฉริยะที่คุกคามโลกทั้งใบ มันก็จะสามารถควบคุมทั้งสื่อ บิดเบือนความจริง หรือว่าปั่นหัวให้คนทั้งโลกเนี่ยได้ทะเลาะกันเองนะครับ ซึ่งเราได้เห็นฤทธิ์ของ The Entity ไปแล้วในภาคก่อนเนี่ยมันร้ายจริงๆครับ โดยวิธีการเดียวที่จะหยุดมันได้นะครับ ก็คือหา source code ต้นฉบับของ The Entity เนี่ยมากำจัดมันครับ ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ในเรือดำน้ำที่นอนจมอยู่ก้นมหาสมุทร โดยเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวอีธานฮันหรือว่าคนรอบข้างเท่านั้นนะครับ แต่นี่คือการชี้เป็นชี้ตายของคนทั้งโลกเลยทีเดียว ชะตากรรมอยู่ในมือของอีธานฮันแล้วครับ แน่นอนครับ ลายเซ็นของแฟรนไชส์เรื่องนี้ก็คือฉากแอคชั่นอารมณ์เหมือนตอนยุค 90 ยุคราวๆนั้นน่ะหนังแอคชั่นที่แบบเล่นจริงเจ็บจริงเนี่ยเฉินหลงเนี่ยคือลายเซ็นแบบจุดขายประมาณนั้นเลย และ Tom Cruise ก็เหมือนกันครับ ฉากแอคชั่นเสี่ยงตายที่เล่นจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน ยังคงเป็นลายเซ็นเหมือนทุกๆภาคจัดเต็มเหมือนเดิม และสำหรับภาคนี้ครับไฮไลท์ก็คือนี่เลยเนี่ย ฉากห้อยตัวบนเครื่องบินที่กำลังบินผาดโผนอยู่เนี่ยในหนังเนี่ยมันโคตรตื่นเต้นโคตรระทึกเลยครับ มันทำถึงจริงๆเนี่ยโอ้โหเราแบบลุ้นตามไปด้วยอ่ะแบบเฮ้ยจะตกไหมจะตกไหมอ่ะ และเราจะได้เห็นทีม IMF รุ่นเก่าที่คอย support อีธานมาเกือบทุกภาคอย่างเบนจี้และลูเทอร์กลับมาร่วมมือกันอีกครั้งครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนอาจจะห่างหายไป แต่ก็มีสมาชิกคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเสริมทีมนะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ ก็คือนี่น้องปารีสที่ไล่ล่าตามเก็บอีธานมาจากภาคที่แล้วนะครับ แต่กลับโดนแกเบรียลหักหลังนั่นเอง หลายๆคนเห็นโฉมหน้าแบบนี้อาจจะจำเธอไม่ได้นะครับ แต่เอ๊ะเป็นใครวะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะแฟนมาเวลเนี่ยโหต้องคุ้นเคยกันดีแน่นอนครับ ถ้าจะบอกว่าเธอก็คือแมนทิสนั่นเอง โหบอกเลยว่า เธอพลิกบทบาทมาภาคนี้แหละเดือดดุดันแล้วก็สวยมากครับชอบจริงเท่โคตรเท่เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับจากภาคแรกนะในปี 1996 เนี่ยกลับมามีบทบาทสำคัญมากๆนะครับสำหรับภาคนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องที่อีธานเนี่ยแอบโรยตัวเข้ามาใช่ไหมแล้วก็แบบ มีสัญญาณเซ็นเซอร์อะไรเพียบเลยอ่ะจนไม่ให้ดังอ่ะแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มาเจอกับมีดสั้นเนี่ยมีดพกของอีธานที่ทำหล่นไว้นั่นเองครับเป็นหลักฐานว่า กูโดนแล้ว ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปเชื่อมโยงทุกอย่างได้อย่างทรงพลังมากๆเลยครับ สำหรับหนังแฟรนไชส์ Mission Impossible เนี่ยก็อย่างที่บอกครับอยู่กันมาอย่างยาวนานเลยครับเรามาไล่ดูกันทีละภาคนะครับภาคแรกเนี่ยในปี 1996 นะครับกำกับโดย Brian De Palma ฉาก iconic highlight เลยที่ทุกคนจดจำได้แน่นอนครับก็คือฉากโหนตัวห้อยตัวลงมาเนี่ยในห้องแบบที่มีเซ็นเซอร์ต่างๆคอยจับการเคลื่อนไหวหรือแม้แต่การเต้นของหัวใจหรือว่าความร้อนเนี่ยโหเข้ามาโจรกรรมข้อมูลนั่นเองครับ สุดจริง หรืออย่างในภาคที่2นะครับก็เป็นเปลี่ยน feel อีก feel นึงนะครับก็คือผู้กำกับจอห์นวูก็จะเห็นลายเซ็น character ในการกำกับสไตล์ของจอห์นวูครับอย่างเช่นการกระโดดลอยตัวแล้วก็ยิงเนี่ยโอ้โหที่เป็นแบบนี่มันจอห์นวูชัดๆเลย อันนั้นก็จะเป็นสไตล์ฮ่องกงไปครับเป็นหนังแอคชั่นแบบเดือดๆเลยแล้วก็จุดเด่นของภาคนี้อีกอย่างหนึ่งครับที่แฟนๆเพลงโดยเฉพาะแฟนเพลงนะ จดจำได้มากๆเลยครับก็คือเขามีการใช้วง Nu Metal ที่ฮิตมากๆดังระเบิดระเบ้อสุดๆในยุคนั้นเลยครับนั่นก็คือวง Limp Bizkit นะครับแล้วก็มาร่วมกันทำซาวด์แทร็กประกอบเพลงนะครับโคตรมันเลยจากเพลงธีมแบบสายลับอะตึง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 กลายเป็นแบบแนวร็อกอะแนว nu metal เนี่ยโหมันกระแทกแบบ ตอนนั้นแบบเห็นแล้วขนลุกโคตรเดือดนะครับอะดรีนาลีนเนี่ยหลั่งไหลเลยพอได้ฟังเพลง เจ๋งอ่ะอันนั้นชอบแล้วก็ต่อมานะครับในภาค 3 ในปี 2006 นะครับ J.J. Abrams เป็นผู้กำกับนะครับซึ่งเป็นการเดบิวต์ในการทำหนังใหญ่ของเขาเลยนะ สำหรับภาคนี้เขาก็จะเป็นฉากระเบิดที่แบบโหยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันครับ ภาค 4 ครับ Ghost Protocol ในปี 2011 นะครับผู้กำกับ Brad Bird ฉากนี้ก็หลายคนก็น่าจะจำกันได้ครับฉากที่ Tom Cruise เนี่ยไปเกาะปีนตึกสูงๆเนี่ยโอ้โหแล้วก็ห้อยตัวลงมาเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เดือดเหมือนกันครับเจ๋งครับภาคที่ 5 ครับภาค Rogue Nation ในปี 2015 นะครับอันนี้ก็จะเป็นจักรวาลของฝีมือผู้กำกับต่อเนื่องมาจนถึงภาคสุดท้ายนะครับจากคริสโตเฟอร์แมคควารีนะครับแล้วก็ฉากเด็ดไฮไลท์ก็คือ Tom Cruise เกาะเครื่องบินที่กำลัง take off ขึ้นไปนะครับอันนั้นเลยและมาต่อครับกันที่ภาคที่ 6 ครับ Fallout ในปี 2018 ครับก็ผู้กำกับคนเดิมครับสำหรับภาคนี้ก็จะมีแบบไฮไลท์ก็คือฉากเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าแล้วก็วิ่งบนหลังคา rooftop ในลอนดอนนะครับสุดมันเลย และภาคที่ 7 ครับ Dead Reckoning Part 1 ในปี 2023 ครับอันนี้ก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ เราจะเห็นเบื้องหลังที่ Tom Cruise เนี่ยเขาฝึกซ้อมกันมาอย่างยาวนานครับในการแบบขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดลงหน้าผาแล้วก็แบบดึงโล่ชูชีพนะ อันนั้นก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เจ๋งดีครับ แล้วก็มาภาคนี้ครับภาคสุดท้ายปิดตำนาน The Final Reckoning 2025แล้วก็ฉากไฮไลท์อย่างที่บอกครับนี่โหนเครื่องบินนี่เขาโหนจริงๆนะครับคือเขาไม่ได้ใช้ CG หรือว่าตัวแสดงแทนแต่อย่างใดครับที่เห็นคือ Tom Cruise เนี่ยไปโหนอยู่จริงๆนะเพียงแค่ว่าเขามี safety เพียงแบบแค่เหมือนสลิงอยู่อันเดียวที่ห้อยตรงเอวค่ะ นอกนั้นแบบคือเขาปีนจริงๆเนี่ยโหยอมใจเลยโคตรเสียวอะ เราก็มาสรุปความรู้สึกกันท้ายคลิปครับกับ Mission Impossible The Final Reckoning กันครับในภาคนี้ครับก็เรียกว่าเป็นหนังสายลับแอคชั่นเดือดๆมีให้ลุ้นจิกเบาะกันแทบทั้งเรื่องทุกนาทีเลยครับคือลุ้นทุกฉากจริงๆนะโอ้มันมีหลายฉากหลายตอนมากๆในเรื่องเนี่ยและภาคนี้ครับก็เรียกว่าเป็นการส่งท้ายปิดตำนานหนังสายลับแฟรนไชส์ของ Mission Impossible ได้อย่างสมศักดิ์ศรีได้อย่างดีมากๆเลยครับเดินทางกันยาวนานกว่า 8 ภาคนะครับเกือบ 30 ปีเนี่ย29 ปีอ่ะโอ้แล้วก็แต่ละภาคผมว่าก็มีแบบจุดเด่นไฮไลท์แต่ละภาคนะดีมากๆเลยผมชอบทุกภาคเลย แล้วก็ภาคนี้อย่างที่บอกครับ perfect มากปิดภารกิจได้อย่างประทับใจสุดๆนะครับลุ้นทุกวินาทีเลยเอาไปเลยครับ9 เต็ม 10ถูกใจสุดๆไปดูกันนะครับอ๋อถ้าใครจะไปดูนะครับผมขอแนะนำระบบ IMAX นะครับ
I need you to trust me. One last time.
โอ้โหเต็มตาสะใจระบบเสียงกระหึ่มเนี่ยใครที่ดูระบบ IMAX บ่อยๆนะครับน่าจะแยกแยะออกได้ครับสำหรับโรงปกติกับโรง IMAX เนี่ยระบบเสียงมันต่างกันมากๆครับเรากระหึ่มแบบกระแทกกระแทกเลยเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับ เยี่ยมจริงไปจัดนะครับ IMAX อ่ะก็ไปชมกันได้นะครับตอนนี้เข้าโรงกันเรียบร้อยในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ